ไอ้50 บาทเนี่ยของ KFC นะครับ จากที่ของคนอะไรได้5กล่องแต่ของ KFC ที่2กล่องเนี่ยมันเป็นการลิขสิทธิ์เนี่ย เกือบ 50%
นะเจ้าบางงานก็เป็นงานต้องโศกนะเจ้าแล้วมันน่ากินกัน มันดูแล้ว มันมีอย่างนะเจ้าก็เลยว่าเขาเนี่ยจะได้สำหรับหัวข้อที่7นะเจ้าพระเจ้าอย่าอู้อย่างรวดเร็วนะเจ้างดเล่นการพนัน พระเจ้าหันตัวที่สุดเลยเจ้าเพราะว่าการพนันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเจ้าและก็เป็นการที่
เก็บศพไว้ประมาณ 4 ถึง 5 วัน ก่อนที่ไป ประชาชนมาก็ มี แต่ละกลุ่มแต่ละเมื่อแสดงความคิดเห็นแล้วก็ได้ข้อมูลพอสมควรได้ ลงความเห็นก็ ตรงกันนะตรงกันวันนี้เราคนพ่อหลวงแม่หลวงพ่อหลวงผู้สูงอายุทั้งหลายมาโอ้ยเนี่ย
อย่างเจ้ามือก่อนจะมาลงได้18 คนเนี่ยพอผมรู้ว่ารถนั้นไม่ใส่หรือพอไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นก็หมายความว่า ใส่ที่มันพอนะ กินมันลำนะแต่ว่ารถใส่เห็นเรื่องนึงที่ลำอยู่ห้องที่จะอ้างห้องเขาไหนสรุปแล้วขึ้นใส่ที่มันพอคือมันเหลือ
เอาสร้างราคาที่มือมาเพื่อไม่ว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นข้อแนะนำเป็นข้อทำเอามาร่วมกันคิด หาอะไรที่มันจะประหยัดมันจะเซฟนะ